สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้องนะคะ เห็นเครื่องแกงจังซี่พี่น้องเต็มครกเลยค่ะนะคะ จะพามาทำหมกหม้อปลาดุกนะคะ ใส่ผักชีลาวนะคะในนี้ค่ะพี่น้องก็จะมีตะไคร้นะคะขมิ้นพริกชี้ฟ้าแดงนะคะ เอาลงไปเพราะว่าหมู่เพิ่นบ่กินเผ็ดนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูหลายเติบอยู่ดอกค่ะพี่น้องพริกขี้หนูสวนนะคะ แล้วก็หอมแดงกระเทียมนะคะหอมแดงนี่เยาใส่หลายอยู่แต่กระเทียมเยาใส่สองกีบนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะ พี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งเครื่องนะคะ เครื่องเน้นๆเอาออกก่อนนะคะนี่ค่ะพี่น้องก็จะมีปลาดุกนะคะยัดล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยนะคะ พี่น้องใส่เกลือคั่นออกเลยค่ะ ให้น้ำแดงๆออกให้เบิดค่ะ พี่น้องนะคะ ก็จะมีใบแมงลักค่ะ ใบผักชีลาวค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดต้นหอมค่ะบักเขือค่ะบักพริกโดดค่ะ พี่น้องใส่ลงไปค่ะ นี่บ่พ้นเมนูนี้คือเก่าค่ะ พี่น้องกินแล้วมันเฮ็ดให้แบบว่า คือมันแซ่บมันเฮ็ดให้มีแรงเฮ็ดงานนะคะ พี่น้องนะคะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาโขลกเครื่องแกงกันก่อนเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะนะคะ ตอนแรกว่าสิโขลกเลยค่ะ แต่ว่าพี่น้องก็สิบ่เห็นว่าใส่อีหยังแน่นะคะ พี่น้องก็เลยอยากให้เห็นแน่นิดนึงค่ะ เอาค่ะ ทีนี้ถึงเวลาออกกำลังกายแขนค่ะนะคะเทสโขลกละเอียดนะคะ พี่น้องอาจจะใส่เวลาเนี่ยจักหน่อยนึงค่ะ เอาละค่ะ พี่น้องพอเริ่มละเอียดแล้วนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการผสมค่ะนะคะ การที่เราใส่ขมิ้นลงไปด้วยค่ะ พี่น้องมันจะช่วยทำให้เครื่องแกงนะคะ พี่น้องเฮ็ดให้ปลาเฮาค่ะหมกหม้อเฮาค่ะ มันบ่คาวนะคะ พี่น้องมันสิน่ากินมากๆเลยค่ะนะคะ อันนี้ก็คือชอบไผชอบมันค่ะ แต่ว่าสูตรของเรานี่ต้องใส่ขมิ้นลงไปค่ะ พี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ตักใส่นี่เลยจะโขลกพอหยาบๆด้วยพี่น้องเพราะว่าโขลกละเอียดบ่ไหวใช้เวลานานนะคะ พี่น้องแล้วก็เพิ่นก็ท่ากินข้าวนะคะเราก็เลยฟ้าวแหน่นิดนึงเมื่อยๆเด้พี่น้อง ไปซื้อกับข้าวมามื้อนี้เอาละค่ะ การที่เราโขลกเองอะค่ะ มันทำให้เครื่องแกงเราหอมนะคะน่ากินค่ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ปลาดุกลงไปค่ะตามด้วยใบมะกรูด ใส่ลงไปเลยค่ะบะเขือนี่จะหั่นใส่ที่หลังด้วยค่ะพี่น้องบริหั่นให้เบิ่งนะคะ ทีนี้จะปรุงให้ดูค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป มากน้อยแล้วแต่มักจ้ะนะคะ มักไผมักมัน ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ ใส่ลงไป ประมาณหนึ่งช้อนชา ตามด้วยชูรสนะคะ ประมาณนี้แหละ ใส่หลายๆแฮ่งแซ่บนี่ค่ะ คนให้เข้ากันค่ะนะคะ เป็นหยังยายคือชอบเฮ็ดหมกหม้อ เพราะว่ายายห่อใบตองบ่เป็นค่ะพี่น้องนะคะ ห่อแบบใส่ใบตองไปนึ่งอะยายเฮ็ดบ่เป็นนะคะยายก็เลยใช้วิธีการหมกหม้อแบบนี้เอาค่ะ มันสะดวกเราบ่ต้องมาห่อใบตองแล้วก็สุกง่ายชิมรสได้นะคะ เรื่องของเรื่องค่ะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะทีนี้ไป เดี๋ยวเราไปตั้งไฟอ่อนๆหมกไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากนั้นเอามาตั้งไฟค่ะ เปิดแก๊สขึ้นเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปหน่อยนึงค่ะ เพื่อไม่ให้กระทะเราไหม้นะคะ นะคะ รับรองบ่คาวนะคะ การันตีได้เลย พี่น้องสิว่าเอ้าปลาบ่ทันได้เดือดพันธุ์ฮ้อนใส่น้ำลงไปมันสิคาวบ่นะคะ ไม่คาวค่ะนะคะ เพราะว่าเราไม่คนนะคะ เดี๋ยวยกหาฝาหม้อก่อนพี่น้อง เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ปิดฝาไว้ค่ะ รอปลาสุกจะคราวหนึ่งค่ะ พี่น้องค่อยมาใส่บักเขือแล้วค่อยใส่ผักต่างๆค่ะเอาละค่ะ พี่น้องนะคะ พอเหย้าหมกมาได้ไฟอ่อนๆพอปลาเริ่มสุกค่ะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวคนสักหน่อยหนึ่งค่ะ ทีนี้เราจะเปิดไฟแรงเลยค่ะ พี่น้องใส่บักเขือลงไปนะคะ นี่ค่ะ การที่ใส่บักเขือลงไปพี่น้องต้องรีบคนเลยเด้อค่ะนะคะต้องคนเรื่อยๆคนดูๆค่ะ พี่น้องตามด้วยพริกโดดค่ะ เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้บักเขือเฮาบ่ดำนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ เปิดไฟแห้งๆแล้วคนเลยค่ะนะคะระวังปลาแหลกนำเด้อจ้ะพี่น้องนะคะ ถ้าผู้ใดบ่อยากเฮ็ดจั่งซี้ก็เอาไปลวกกับน้ำมันค่ะ ตั้งกระทะขึ้นใส่น้ำมันแล้วก็เอาบักเขือเราลงไปผัดจักหน่อยหนึ่งค่ะ ค่อยเอามาใส่นะคะ พี่น้องโอ๊ยมดไต่เหย้านะคะ แบบนี้เลยค่ะ หอมฮวนฮวนพี่น้องนี่ข้อดีของการใส่ขมิ้นค่ะหอมเป็นตาแซ่บคักค่ะพี่น้องนะคะกินกับข้าวเหนียวเจริญอาหารคักค่ะนี่ค่ะ คนสักนิดนึงระวังแต่ปลาแหลกเด้อค่ะ พี่น้องนะคะ คนระวังแหน่นะคะ แต่ว่าถ้าเราบ่ซีเรียสเรื่องว่ามันสิดำบ่ดำนะคะก็บ่ต้องคนหลายก็ได้ค่ะ พี่น้องนะคะ เปิดไฟแรงๆแล้วก็พยายามให้ความร้อนทั่วถึงค่ะนะคะนี่ค่ะเอาละค่ะ เดี๋ยวปิดฝานะคะ พี่น้องอย่าสว่าปิดไฟเมื่อกี้ปิดฝาไว้จักอีกห้านาทีค่ะ เอาละค่ะห้านาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกเลยค่ะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมรสก่อนค่ะ พี่น้องนะคะ ว่าเป็นจั่งใด อืมหอมแท้พี่น้อง อืมรสเอาอยู่เลยแซ่บค่ะพี่น้องแต่ว่าค่อนข้างจะเผ็ดนะคะตายแล้วน้องกับป้าเพิ่นสิกินนำได้บ่นะคะพี่น้องนะคะ ขนาดเจ้าใส่บักพริกบ่หลายเด้อพี่น้องบักพริกขี้หนูจินดาสวนนั่นพริกขี้หนูจินดานี่จะใส่ไปแค่สี่เม็ดแล้วก็พริกชี้ฟ้านะคะ พี่น้องยังเผ็ดเสยค่ะนะคะจากนั้นปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชีนะคะผักชีลาวค่ะ แล้วก็ใบแมงลักค่ะ ใส่ลงไป ความเด็ดความแซ่บเฮาอยู่นี่ล่ะค่ะ พี่น้องนะคะหมกหม้อนี่ค่ะ ค่อยๆคนเด้อค่ะ พี่น้องนะคะ คนแห้งปลาเฮาสิแหลกนะคะ ค่อยๆคนค่อยๆกลับนะคะ ถ้าเฮาบ่คนซะเลยค่ะผักเฮาก็บ่โดนความร้อนนะคะ มันก็สิช้ำเป็นสีดำๆนะคะบ่เขียวสวยงามนะคะ พี่น้องเพราะฉะนั้นคนสักนิดนึงค่ะฟ้าปานนี้ยังใส่พริกโดดลงไปนำอีกอยู่นะคะเฮ็ดกับข้าวของเฮาก็อยากเฮ็ดให้กินได้เบิดซุคนล่ะค่ะพี่น้องนะคะบ่แม่นว่าสตะกะกินแรงความกินใส่เผ็ดๆหมู่ค่อยกินนำบ่ได้บ่แม่นนะคะ พี่น้องจุดประสงค์ก็สิให้กินได้เบิดซุคนแต่ว่ามันออกจะค่อนข้างเผ็ดแน่ค่ะนะคะพริกเพิ่งซื้อมาใหม่ๆเลยค่ะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะ ที่นี่ค่ะพี่น้อง ปิดไฟค่ะพี่น้องนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะหมกหม้อปลาดุกนะคะ พี่น้องใส่ผักชีลาวค่ะเสิร์ฟว่าหมกกระทะก็แล้วแต่เด้อค่ะ พี่น้องเพราะว่าอย่าเฮ็ดใส่กระทะค่ะนะคะ เพราะว่าหม้อมันทรงสูงมันแนมบ่เห็นค่ะ พี่น้องนะคะมันมีหม้อใบเดียวนะคะ เอาละค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวสะเทใส่ผ้าถาดให้เบิ่งค่ะพี่น้อง คอดีนะคะ พี่น้องใส่ขมิ้นลงไปหอมแห้งค่ะ พี่น้องแซ่บนะคะลองเฮ็ดเบิ่งค่ะพี่น้องนะคะขมิ้นนี่สดับกิน <coughs> กินสาบกินข้าวของปลาของเนื้อสัตว์ได้ดีมากๆค่ะพี่น้องนะคะ ไปค่ะ ไปเบิ่งกันค่ะได้เทใส่ถาดให้เบิ่งค่ะเอาล่ะค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะหมกหม้อปลาดุกค่ะใส่ผักชีลาวค่ะกำลังหอนๆควนหวนๆเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะสีสันหน้าตาเป็นตากินบ่ค่ะพี่น้องความแซ่บนะคะเคล็ดลับอยู่ที่ขมิ้นค่ะพี่น้องถ้ามีขมิ้นสดเด้อค่ะตำลงไปนำค่ะบ่ว่าสิหมกหม้อหรือว่าสิหมกปลาหรือว่าอ่อมกบอ่อมเขียดเฮ็ดหยังก็ช่างค่ะพี่น้องมันสิเฮ็ดให้อาหารเฮานี่ค่ะพี่น้องไม่คาวนะคะสำหรับคนที่ชอบขมิ้นคือเหย้าค่ะพี่น้องนะคะรสชาติมื้อนี้แซ่บเลยค่ะบ่ต้องปรุงหยังเพิ่มเลยค่ะพี่น้องนะคะเหย้าบ่ได้ปรุงเพิ่มนะคะแต่ว่าค่อนข้างสิเผ็ดนะคะที่กังวลก็คือว่าเผ็ดเกินไปเนี่ยป้ากับน้องเพิ่นที่อยู่นำกันเนี่ยค่ะพี่น้องสิกินนำบ่ได้นะคะเดี๋ยวก็สิว่าเฮาแกล้งเฮ็ดเผ็ดๆย้านได้กินนำจั่งซี้นะคะพี่น้องก็เลยค่อนข้างสิเผ็ดแน่นะคะเพราะว่าเหย้าใส่บักพริกขี้หนูไปสี่เม็ดแล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้าไปนำนะคะพี่น้องนะคะเม็ดหนึ่งค่ะบ่พอยังใส่พริกโดดไปอีกคิดว่ามันสิบ่เผ็ดนะคะพี่น้องแต่ว่ารวมๆแซ่บนะคะเอาอยู่นะคะบ่มีกลิ่นคาวบ่มีหยังเลยค่ะพี่น้องนะคะตะไคร้ใส่หลายๆค่ะขมิ้นนะคะหอมแดงนะคะ กระเทียมบ่เน้นค่ะพี่น้องนะคะ ส่ำนี้ก็เสร็จนะคะ เอาอยู่เลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้ะพี่น้อง มาค่ะ มากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ หมกหม้อปลาดุกใส่ผักชีลาวหอมๆยั่วๆจ้า